ซื้อน้ำกระท่อมให้ผมกินทุกทุกทุกคิว ไม่ได้ซื้อ เพื่อให้ผมเพื่อให้ผมได้ทำงานได้ ตลอดรอบฝั่งรู้เรื่องอ่ะไม่ใช่ถามคนในนี้ซื้อน้ำท่อมให้ผม
พี่ขา
ช่วงนี้มันก็เข้าใจนะว่าช่วงนี้มัน
มาแรง
ไม่ช่วงนี้มัน มันบอบบางมากๆสำหรับสำหรับสำหรับตัวพี่อ่ะ พี่เรารู้สึกมันไม่เป็นตัวเองมากขึ้นนะถ้าแต่จริงๆแล้วอะถามว่า มายไหมไม่ได้มายนะที่มาจับอ่ะเพราะเราเป็นคนไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแล้วแต่ทีเนี้ย เรามีครอบครัว
อ่า
เรามีลูกในผับมีโทรศัพท์ทั้งทั้งที่ผับเนี่ยมันความ dark กันมันมีร้อยพ่อพันแม่เราอยู่กันเรารู้อยู่เราไม่ต้องมาพูดอะไรกันหรอก
เออ
ถูกไหมแต่ว่า ทีเนี้ย มัน เมียเราอะเป็นห่วงเรา เขาเป็นห่วงเรา เพราะว่าเราอยู่ในที่สว่างเราไม่ได้อยู่ในที่มืด เราเข้าใจ ไอ้ตัวเราเคยอยู่ที่มืดมาก่อน
อ่า
พออยู่ที่สว่างเราก็คิดว่ามันคงจะไม่ไม่เป็นอะไรแต่ถามที่ที่พูดไปอะโมโหจริงๆพูดจริงเพราะเป็นคนพูดพูดจริงแล้ว
อืม
พูดจริงแล้วก็ก็บอกไปบอกว่าอ่า น้องต้องการแค่นี้เหรอวะ
อืม
แค่ โทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็ แค่นี้เหรอ
อืม
จับไปแล้วถ้า บอกแล้วบอกอะไรจำนั้นจำไม่ได้นะวันนั้นก็เมาด้วยถ้า ผัวน้องดู
เออ
ถ้าถ้าเท่าที่จำได้ถ้าผัวน้องดู
อืม
เมียพี่ดู เห็นอย่างเงี้ย เหมือนอะไรพูดเลยมันมันมันโอเคเหรอ
อืม
นู่นนี่นั่นพูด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 ไป ไอเราก็นิสัยคนขี้ประชด อ่าอ่ามึงอยากจับมึงจับไปเลย
เออ
เราก็จับแต่
โดน
ใช่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาเมา
เออ
ก็เราก็บอกว่ามันถือสาไม่ได้
ไม่มีสติ
จะว่ามันไปอ้างอ้างเราไม่ต้องมานับกันหรือว่านะเขาเมาก็คือเขาเมา
เออ
แต่แล้วเขาก็รับผิดชอบในสิ่งนี้เขาก็โทรมาบอกพี่แจง
เออ
แล้วพี่แจงก็โกรธโกรธโกรธพี่เหมือนกันโกรธพี่เหมือนกันว่าทำไมโกรธที่วงด้วยทำไมไม่ดูแลกัน ถ้าคิดเนี่ยใน part จริงๆนะไม่ต้องมาอะไรกันเลยนะ
อ่ะ
แต่ถ้าคนมองอ่ะ คนที่เขา อคติมันจะมีหลายแบบนู่นนี่นั่นนะไม่ไม่ผัวอยู่บ้านนู่นนี่นั่นนี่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 
เออ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีความระวังเหมือนหมดเมียผมก็ระวังภาพพจน์ของผัว เพราะผัวต้องทำมาหากินตรงนี้
เออ
ไอ้ตัวผัวก็จะเป็นคน
เออ
จริงๆไปถ้าทุกสถานการณ์แบบกูเป็นก็กูเป็นของกูอย่างนี้นู่นนี่นั่นแต่บางที ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองหมดแหละ
อืม
มัน มันก็กลับกันมันยากไง มันเราอยู่กับโทรศัพท์ทุกๆเครื่องทุกคนที่จับจ้องเราคนไม่ชอบเราคนชอบเราคนรักเรามันมัน มันมั่วซั่วกันไปหมดอะแต่ว่าแต่ก็ว่า ก็จะระวังให้มากขึ้น ที่สุดแล้วกัน บ่อยก็ยังบอกอันนี้อันนี้พูดตามหลักความจริงนะ ผมมีหน้าที่ไป เพื่อร้องเพลง ให้ทุกคนมีความสุขให้ทุกคนเต้นบางทีเราแบ่งแยกไม่ได้นะว่าในหนึ่งล้านเนี่ยเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะหนึ่ง พูดมากก็จะมีคนที่แบบว่า เฮ้ยร้องเพลงเถอะไอ้คนบอกเห็นร้องเพลงมากๆไม่เห็นมันไม่เห็นพูดอะไรเลยวะ มันไม่มีอะไรพอดีหรอกไม่มีอะไรพอดีใช่เราก็จะทำ เสียงข้างมากที่สุดก็คือว่า ด้วยความเราเป็นตลกอยู่แล้วเนี่ยพอเราเวลาเราพูดมากเนี่ย บางทีการเป็นนักร้องมันไม่ได้ถูกคาดหวังเวลาพูดเยอะมันโอเคแต่เวลาเป็นตลกมันพูดมากไม่ได้ ก็เลยต้องเล่นดนตรีให้คนเต้นคนเต้นเยอะกว่าคนพูด คนอยากคุยกับเราเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่สามารถชั่งน้ำหนักได้แต่ก็ว่า มันยากมากอะ ชงเหล้าอย่างเงี้ย เออถามว่าพรุ่งนี้เรามีงานต่อเราไม่ได้ยิงหรอก ชงเหล้า เอาเอาเงินมาให้อ่ะเราไม่ได้ดูถูกเงินสักบาทหรอก ไม่ได้ดูถูกเงิน ยื่นเงินมาเพื่อจะให้ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะเดินรูดไปเองแหละแต่บางทีเขาไม่ได้เข้าใจไงแต่ถ้าถ้าทำอะไรไม่ถูกใจเขาก็ต้องขอโทษด้วยบางที เงินนะ เอาเหล้ามาให้เนี่ย มันดาบสองคมเลยนะไม่กินนี่หยิ่งเลยนะ กินไปก็พรุ่งนี้ก็พังอีก อะไรอย่างเงี้ยมันพูดยากพูดยาก บางทีอะคนที่อยู่ในแสงไฟอะมันยากนะ ยากนะที่จะโต้ตอบ โต้ตอบแรง แรงกระแทกอะ เขากระแทกมาแบบนี้เราไม่สามารถกระแทกแบบนี้ได้แต่จริงๆแล้วอะ คนทำงานอย่างเงี้ยเขามีหัวจิตหัวใจนะเขาไม่ต่างจากคุณเลยนะคุณไม่ต้องมาพูดหรอกว่า เป็นคนของประชาชนทุกวันนี้ไม่มีใครเป็นคนของประชาชนเป็นคนทำมาหากินหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวกันทั้งนั้นไม่มีใครเป็นตัวอย่างที่ดีของใครคุณหาตัวอย่างที่ดีของตัวคุณเองคุณไม่ต้องมา ไม่รู้นะคุณจะมองใครไม่รู้แต่ว่าอย่ามาพึ่งพวกผมเลยคนเรามันจะดีได้มันดีด้วยตัวตัวเองไม่ต้องไม่ได้ดีด้วยใครหรอกเราต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันน่ะ ถ้าคุณไม่ได้ให้เกียรติเขาแล้ว แล้วคุณจะให้เขามาให้เกียรติไม่มีคุณต้องให้เกียรติเขาก่อนเขาถึงจะให้เกียรติคุณแค่นั้นเอง